ซงหยุน นี่คุณได้รับบาดเจ็บมากี่ครั้งแล้วนี่ นี่คือสมุนไพรทั้งหมดที่ฉันมีที่นี่ ฉันจะช่วยคุณหาสมุนไพรเอง คุณก็รู้นะว่าฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ฉันหมายความว่าตอนนี้คุณคิดแต่จะล่าสัตว์ คุณกำลังคิดผิดนะ คุณน่ะควรจะหาผู้หญิง ฮะ ไอ้หนู ฉันรู้ว่าคุณเกลียดผู้หญิง เพราะว่าพ่อของคุณตาย แต่คุณจะอยู่แบบนี้ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าผู้หญิงทุกคนก็จะเป็นเหมือนแม่ของคุณ ไม่ต้องมาพูด ฉันไม่อยากได้ยินชื่อเธออีก ไอ้เด็กบ้านั่น คุณจะไปไหน เฮ้ย ในฐานะหัวหน้าเผ่าหมาป่า คุณต้องเพิ่มจำนวนลูกหลานนะ ฉันอยากจะบอกเขาเรื่องผู้หญิงตัวเล็กๆข้างๆไปตี้ หมอผี ช่วยเธอด้วย ฮะ เกิดอะไรขึ้น ฉันไม่เป็นอะไร ฉันไม่ได้เป็นอะไร ให้หมอแม่มดดูเถอะ เขาช่วยคุณได้ เฮ้ย สถานที่แบบนี้จะให้คนดูได้ยังไง หมอแม่มด ร่างกายของฉันจะเป็นแบบนี้อยู่สองสามวัน จะมีเลือดออก แต่มันจะไม่ส่งผลต่อสุขภาพของฉันจริงๆ ผ่านไปแค่ สองถึงสาม วัน เลือดก็จะหยุดออกและหายไปเอง หลังจากการใช้ชีวิตมา ยี่สิบ ปี นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ฉันคุยกับคนบ้าสองคน นี่เป็นความจริง คุณต้องเชื่อฉัน คุณเชื่อฉันเถอะ อืม มีเรื่องมหัศจรรย์แบบนั้นด้วยเหรอ ทำไมฉันไม่เคยเห็นเลย คุณเป็นคนเชื้อชาติไหน เชื้อชาติของฉัน ฉัน ฉันเป็นมนุษย์ มนุษย์เหรอ ฉันไม่เคยรู้จัก ได้ยินแต่ลิงอุราอุตัง <laughs> มันเป็นบรรพบุรุษ แทบจะไม่เป็นเผ่าพันธุ์ ทุกคนเกิดมาจากที่เดียวกัน ถือว่าเป็นญาติกันก็แล้วกันนะ ให้เธออยู่ที่นี่ไปสักสองสามวัน ฉันจะคอยสังเกตอาการเอง งั้น ฉันฝากเธอด้วยนะ หมอแม่มด อ่ะ นี่คือเบอร์รี่สีแดง คุณกินมันได้ไหม ขอบคุณ ฮะ สาวน้อยคนนี้อ่อนโยน และไม่หยิ่งผยองเลย เธอมีรูปลักษณ์ที่สวยงามมากที่ไม่เคยมีมาก่อน แตกต่างจากผู้หญิงคนอื่นๆ หืม ฉันจะแนะนำเธอให้กับซวงหยุนจะดีกว่า <coughs> ไปพักผ่อนก่อนเถอะ ค่อยดูอาการของเธออีกทีพรุ่งนี้เช้าก็แล้วกันนะ ตอนนี้มีหนังสัตว์เยอะแยะแล้ว ฉันน่าจะลองเอามาทำเป็นกางเกงในดูบ้างนะ โอ๊ย เจ็บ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  หืม อะไรหรอ ให้ฉันทำเอง เฮ้ย มันยากนะ ไม่ยากหรอก อ่ะ เสร็จแล้ว ลองดูสิ ว้าว ก็สวยดี ขอบคุณนะ อืม ไม่เป็นไร ไปตี้ คุณนี่ช่างยอดเยี่ยมจริงๆเลย <laughs> ใช้ได้จริงๆ มันดูดซับน้ำได้ดีจริงๆ เกือบไปแล้ว ฉันเกือบจะเอาตัวไม่รอดแล้ว อืม อืม เออ ฮะ คุณเป็นอะไรไป ฉันเป็นเสือไม่ใช่หมาป่า เออ นี่เขาไม่ได้แกล้งโง่ใช่ไหม หนังที่เหลือสามารถเอาไปทำรองเท้าได้ จริงดิ ที่ตลาดมันไม่มีสิ่งนี้ เป็นการดีถ้าเราจะทำมันเอง ฉันต้องรู้ขนาดเท้าของคุณก่อน ฮะ ฉันรู้สึกแปลกมากที่ถูกผู้ชายแตะต้อง เท้าของคุณเล็ก นุ่มและบอบบางมาก ฝ่าเท้าของฉันรู้สึกเย็นชาหลังจากที่ถูกลูบ นี่มันเป็นอะไรไป คุณรอฉันแป๊บหนึ่งนะ โอเค ลองได้เลย ฮะ มันดูดีมาก มีสายรัดอยู่ หากคุณคิดว่ามันใหญ่เกินไป ก็ดึงขึ้นได้นะ ไปตี้ คุณเก่งจังเลย สวยไหม คุณใส่อะไรก็สวย คุณอยากทำรองเท้าใส่คู่กับฉันไหม ถ้าฉันใส่รองเท้ามันจะไม่สะดวกเวลาที่ฉันจะแปลงร่าง เออ <laughs> จริงสิ ฉันลืมไปเลยว่าเขาเป็นเสือตัวใหญ่ ถ้าเสือตัวใหญ่ใส่รองเท้าก็คงดูตลกมาก <laughs> หืม สมุนไพรเหล่านี้ต้องเป็นสิ่งที่หมอแม่มดต้องการแน่ๆ เอ๊ะ กล้าดียังไงมาขโมยของที่นี่ เอ๊ะ ฮะ ไม่มีปัญญาที่จะมีลูกเองหรือไง เธอนี่มันไร้ยางอายจริงๆ คุณขโมยอะไร เอามันมาให้ฉัน เดี๋ยวนี้ ขโมยอะไร ผลเบอร์รี่สีแดงของฉันตกลงไปในสมุนไพร ฉันก็แค่ต้องการจะหามัน ไม่ได้จะขโมยอะไรเลย หยุดเถียง คุณเป็นขโมย หญิงไร้ยางอาย เขาทรงพลังมาก นี่คุณพูดเรื่องอะไรไร้สาระ ปล่อยฉันอยู่นี้นะ ฉันรู้ว่าเมื่อคุณผู้หญิงตะโกน ก็จะมีผู้ชายนับไม่ถ้วนมาช่วยคุณ แต่น่าเสียดาย คุณพลาดแล้วล่ะ ฉันเป็นหัวหน้าของเผ่าหมาป่า ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้มาขโมยของจากเผ่าหมาป่า หืม ถ้าราชาเสือขาวไม่กลับเข้าไปในถ้ำเพื่อเอาของ ตอนเนี้ยคุณได้เจอดีแน่ ท่านหมอแม่มด ดูผู้ชายคนนี้สิ ฮะ เอ่อ นี่คุณกล้าทำร้ายฉันเหรอ เย่ผู้หญิงเลวทราม ถ้าฝ่ามือปราบมังกร คุณอยากตายใช่ไหม อือหือ น่ากลัวมาก เขาจะฆ่าฉันจริงๆเหรอ อืม จะหนีไปไหน ฮะ ทำไมถึงนุ่ม น่าสัมผัสขนาดนี้ เออ ผมของผู้หญิงคนนี้ นุ่มสลวยมาก ร่างกายของเธอยังสะอาด ซึ่งมันแตกต่างไปจากผู้หญิงคนอื่นที่ฉันเคยรู้จักมาก่อน แต่ตรงไหนก็ อ้า จับจับจับปล่อยฉันนะ เออเออเมื่อกี้นี้เกิดอะไรขึ้นกับฉัน เออ นี่เป็นความผิดครั้งแรกของคุณ ฉันจะปล่อยคุณไปก็แล้วกัน ตราบใดที่คุณยอมรับผิดและขอโทษหมอผี ฉันจะไม่เอาเรื่องคุณ เอ้ย ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมฉันต้องขอโทษด้วย คุณต่างหากที่ต้องขอโทษ ไอ้คนสารเลว ฉันเตือนก่อน อย่าเข้ามานะ ไอ้บ้า ถึงฉันจะไม่รู้ที่เธอพูดหมายถึงอะไร แต่ฉันว่ามันต้องเป็นคำสาปแช่งแน่ๆ เธอพูดว่าอะไรนะ นี่ฉันเป็นถึงราชานะ หยุด หมอแม่มดหลงจู บ้าไปแล้วเหรอ จะทำร้ายผู้หญิงที่น่ารักขนาดนี้ได้ยังไง เดิมทีข้าจะให้ซวงหยุนได้มีโอกาสใกล้ชิดกับผู้หญิงตัวน้อยๆคนนี้ แต่เขาเกือบฆ่าผู้หญิงตัวน้อยๆคนนี้ซะแล้ว ไม่แปลกใจเลยที่คนโง่คนนี้เป็นแค่คนโสด เธอมาขโมยของของคุณนะ เธอไม่สบาย ต้องพักฟื้นที่นี่ กลับไปเลยนะ อย่ามาทำให้คนไข้ของฉันตกใจ เขาคือเจ้าหนูซวงหยุนน่ะ เขาก็ไม่เลวนะ เขาแข็งแกร่งมาก เป็นหัวหน้าเผ่าหมาป่าที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของเผ่าหมาป่าของเราเลย ไม่เป็นไร ฉันไม่โกรธ สาวน้อยคนนี้ใจดีมาก ยังไงฉันก็คงไม่ได้เจอเขาอีก ฮะ อย่าเพิ่งพูดเลยว่าคุณจะไม่ได้เจอเขาอีก เขาแข็งแกร่งมาก หากคุณไม่สบายใจสามารถทุบตีเขาได้ตามใจเลย อะไรนะ ไปตี้กลับมาแล้ว ได้ของมาแล้ว ขอบคุณนะ ทำไมไปนานจัง ฉันไปล้างหนังที่ลอกมาเมื่อวานนี้ด้วย คุณไม่ชอบเก็บหนังหรอ เออ <laughs> นั่นคือสิ่งที่เขาทำงั้นหรอ พูดเหมือนเป็นภารกิจใหญ่เลย ขอบคุณมากนะ ต่อไปคุณไม่ต้องช่วยฉันเก็บหนังสัตว์แล้ว แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ตกลง อืม ผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้มีความลับมากมายจริงๆ คุณชอบนี่ไหม ให้ฉันหรอ มันสวยมาก ขอบคุณนะ ไปตี้ เฮ้ย ซวงหยุนเอ้ย คุณนี่มันโง่จริงๆ เทียบกับไปตี้ไม่ติดเลยจริงๆ เฮ้ย หลงจูหมอผีออกไปสูดอากาศกัน <laughs> สวยมาก นี่เธอไม่ใช่ขโมยงั้นหรอ แต่เธออ่อนหวานและอ่อนโยนมาก ฉันเข้าใจผิดว่าเธอเป็นขโมย เธอต้องเกลียดฉันแน่ๆ ดูเหมือนว่าเธอจะยังไม่มีเบอร์รี่สีแดงเหล่านี้ อืม ฮะ นี่มันอะไรหรอ ผลเบอร์รี่สีแดงมากมายนี้คงจะเป็นของคุณ นี่ของคุณหรอ คุณอยากกินมันงั้นหรอ ไม่ไม่ไม่ ฉันกินไปเยอะแล้ว ให้หมอผีไปเถอะ อืม ตกลง เลือดในตูดของคุณหยุดหรือยัง ที่ตูดของคุณยังมีกลิ่นเลือด เฮ้ย โดยปกติฉันใช้เวลาห้าวันในการหยุดเลือดนี่ นี่เพิ่งสองวันเอง จะไม่เป็นอะไรแน่นะ ฉันทำสิ่งนี้มาหลายปีแล้ว ไม่เห็นมีปัญหา เอามาให้ฉันทำไม ตอนที่เราออกจากประตูของคุณมีคนทำมันหล่น หรือว่าจะเป็น นี่สำหรับคุณ ฉันน่ะยังมีงานที่ต้องทำ คุณไปพักผ่อนก่อนเถอะ เอ๊ะ ผลเบอร์รี่สีแดงนั่นมาจากคุณใช่ไหม ไหนคุณบอกว่าคุณเกลียดผู้หญิงไง แล้วทำไมแอบส่งเบอร์รี่สีแดงให้เธอ เบอร์รี่สีแดงอะไร ฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไร กระเป๋าและกลิ่นถั่วแดงนั่นมันเป็นของคุณ ฉันได้กินมันฉันก็จำได้แล้ว ฉันไปล่าสัตว์บนภูเขาแล้วเจอมัน จึงเก็บมาให้คุณไม่ใช่เพื่อเธอ อ๋อ งั้นเหรอ งั้นฉันจะไปเอามันมาคืน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย หมาป่าตัวน้อย คุณสนใจเธอใช่ไหมล่ะ ฉันเข้าใจเธอผิด และอยากจะชดเชยให้เธอ ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ อืม เจ้าเด็กเหลือขอ ห้าวันต่อมา ลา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  <laughs> ในที่สุดฉันก็หาย ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราออกจากเผ่าหมาป่ากันเถอะ อืม ไม่ไม่ไม่ คุณยังไปไม่ได้นะ ถ้าปล่อยผู้หญิงตัวเล็กนี้ไป ยากที่จะให้ซวงหยุนถูกใจใครได้อีก ถ้าไม่อย่างนั้นซวงหยุนก็จะต้องเป็นโสด ไปตี้ คุณลืมไปแล้วเหรอ ว่าฤดูหนาวกำลังจะมาแล้วนะ ฤดูหนาว ฉันจำได้ว่ากว่าจะถึงฤดูหนาวยังอีกตั้งสองเดือน มันยังมาไม่ถึงนี่ ใช่ใช่ ในปีก่อนจริงๆ แต่ปีนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไป ฤดูหนาวจะมาถึงเร็วกว่า ไม่ใช่อีกสองเดือนนะ นี่คือผลลัพธ์ที่ฉันดูโหราศาสตร์ ไม่ผิดแน่ หืม เริ่มต้นฤดูหนาวของภารกิจลูกโซ่ขนาดใหญ่ หน้าหนาวกำลังมา เตรียมตัวให้พร้อม ฮะ ระบบจะสุ่มปล่อยชุดของภารกิจในฤดูหนาว หลังจากทำภารกิจเสร็จ คุณจะได้รับรางวัลมากมาย มัน มันคือเสียงของระบบ โปรดติดตามตอนต่อไป